สวัสดีครับท่านผู้ชมครับกลับมาพบกันในช่วงรอบเที่ยงนะครับ สเกษตรวันหยุดพยากรณ์อากาศเพื่อการเกษตรนะครับ เดี๋ยวเรามาเช็คในส่วนของสภาพอากาศโดยทั่วไปนะครับ ก็วันนี้กรมอุตุนิยมวิทยาออกประกาศนะครับแจ้งเตือน สามสิบหก จังหวัดมีโอกาสที่จะเกิดฝนตกนะครับมีโอกาสที่จะเกิดฝนฟ้าคะนองหรือว่าฝนจะถล่มหนักนะครับ เดี๋ยวเรามาเช็คลักษณะสภาพอากาศในช่วงบ่ายถึงค่ำวันนี้กันนะครับ ถ้าดูจากลมที่พัดปกคลุมตอนนี้จะเห็นว่าลมตะวันออกเฉียงเหนือค่อนข้างจะมีกำลังแรงนะครับที่พัดเข้าปกคลุมในส่วนของประเทศไทย ในขณะที่ลมตะวันตกเฉียงใต้ก็ยังคงพัดปกคลุมในส่วนของภาคใต้แล้วก็มีพายุที่อ่าวเบงกอลนี่นะครับที่มีมีพายุ แล้วก็มีทิศไปด้านตะวันตกตะวันออกเฉียงเหนือนะครับก็ไม่ส่งผลกระทบต่อประเทศไทยแต่อย่างใดนะครับ สำหรับในช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงเข้าสู่การเปลี่ยนแปลงฤดูกาลอย่างแท้จริงนะครับก็ สองสาม วันที่จะถึงนี้ อากาศก็จะเริ่มมีความแปรปรวนแล้วก็จะเริ่มมีฝนนะครับโดยเฉพาะโซนอีสานจะเริ่มมีฝนเพิ่มขึ้นนะครับในช่วง สองสาม วันนี้ สำหรับวันนี้เรามาเช็คนะครับในส่วนของสภาพอากาศนะครับ ที่ทางกรมอุตุนิยมวิทยาออกประกาศนะครับแจ้งเตือนนะครับในส่วนของพื้นที่เสี่ยงฝนตกหนัก เดี๋ยวดูในส่วนแผนที่อากาศก่อนนิดนึงนะครับท่านผู้ชมจะเห็นว่านี่นะครับมีร่องมรสุมพาดผ่านในส่วนของภาคใต้ภาคใต้นะครับตอนพาดผ่านกลางภาคใต้พอดีส่งผลทำให้ช่วงนี้ภาคใต้มีฝนตกชุกในหลายพื้นที่ ในขณะเดียวกันในส่วนของ ความกดอากาศสูงก็เริ่มที่จะแผ่ลงมานะครับ ทำให้ในช่วงนี้ประเทศไทยยังคงมีฝนตกหนักต่อเนื่องใน หลายจังหวัด ซึ่งกรมอุตุนิยมวิทยาออกประกาศแจ้งเตือนวันนี้นะครับ ขอให้ประชาชนบริเวณภาคใต้นะครับเน้นภาคใต้ ระวังอันตรายจากฝนตกหนักและฝนที่ตกสะสมซึ่งอาจทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลากนะครับ โดยเฉพาะพื้นที่ลาดเชิงเขาใกล้ทางน้ำไหลผ่านและพื้นที่ลุ่มในระยะนี้และขอให้ชาวเรือเดินเรือด้วยความระมัดระวัง และหลีกเลี่ยงการเดินเรือในบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองนะครับโดยเฉพาะในช่วงบ่ายถึงค่ำนี้ สำหรับลักษณะสภาพอากาศโดยทั่วไปภาคเหนือฝนฟ้าคะนอง สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ เน้นจังหวัดต่อไปนี้นะครับ หนึ่ง แม่ฮ่องสอน สอง เชียงใหม่ สาม ลำพูน สี่ ลำปาง ห้า จังหวัดตากนะครับภาคเหนือ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือฝนฟ้าคะนองนะครับวันนี้เริ่มที่จะกลับมามีฝนเพิ่มขึ้นแล้วนะครับในส่วนของภาคอีสานฝนฟ้าคะนอง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ เน้นนครพนมมุกดาหารอำนาจเจริญศรีสะเกษสุรินทร์และอุบลราชธานีนะครับอยู่ในโซนทางด้านตะวันออกนะครับของภาคอีสานและก็โซนใต้นะครับ ภาคกลางวันนี้ฝนลดลงนิดนึงนะครับฝนฟ้าคะนอง สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ เน้นกาญจนบุรีราชบุรีสมุทรสงครามสมุทรสาครและนครปฐมนะครับภาคกลาง สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ กรุงเทพมหานครและปริมณฑลวันนี้ช่วงบ่ายถึงค่ำมีโอกาสที่จะเกิดฝนฟ้าคะนอง สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่เช่นเดียวกับภาคกลางนะครับ ในส่วนของภาคตะวันออกวันนี้ โอกาสที่เกิดฝนฟ้าคะนอง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ เน้นสระแก้ว ปราจีนบุรี ระยอง จันทบุรี และตราดนะครับ ในช่วงบ่ายถึงค่ำ มาดูในโซนภาคใต้นะครับวันนี้ยังคงฝนเยอะอยู่ คลื่นสูงประมาณหนึ่งเมตรนะครับบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่าสองเมตร ภาคใต้ฝั่งอันดามันฝนฟ้าคะนอง หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ โดยมีฝนตกหนักบางแห่งเน้นจังหวัดต่อไปนี้ หนึ่ง ระนอง สอง พังงา สาม ภูเก็ต สี่ กระบี่ ห้า ตรัง และ หก สตูลนะครับ ในส่วนของภาคใต้ฝั่งอันดามัน หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ในหกจังหวัดเสี่ยงฝนถล่มหนักนะครับ ในส่วนของภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยฝนฟ้าคะนอง หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่โดยมีฝนตกหนักบางแห่ง เน้นจังหวัดต่อไปนี้นะครับประจวบคีรีขันธ์ชุมพรสุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราชพัทลุงสงขลาปัตตานียะลาและนราธิวาสนะครับทั้งหมด ในส่วนของภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยนะครับ นี่คือภาพรวมวันนี้นะครับภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยขึ้นสูงประมาณหนึ่งเมตรนะครับ บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่าสองเมตรนะครับชาวเรือก็เดินเรือด้วยความระมัดระวังนะครับ ดูอุณหภูมิบ้างนะครับในส่วนของภาคเหนืออุณหภูมิเริ่มที่จะต่ำนะครับต่ำสุด ยี่สิบสองถึงยี่สิบสี่ องศานะครับภาคเหนือ เช่นเดียวกับภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับอุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสองถึงยี่สิบหก องศาเซลเซียสนะครับในช่วงนี้ ภาคกลาง ต่ำสุด ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบห้า องศานะครับ ในส่วนของภาคใต้ ต่ำสุด ยี่สิบสามถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียส ฝั่งอ่าวไทยนะครับฝั่งอันดามันต่ำสุด ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียสเช่นเดียวกันนะครับนี่คือในส่วนของพื้นที่ที่กรมอุตุนิยมวิทยาคาดว่าจะมีฝนแล้วก็ ในช่วงบ่ายถึงค่ำนี้กรมอุตุนิยมวิทยายังออกประกาศแจ้งเตือนพื้นที่เสี่ยงภัยฝนตกหนักนะครับพื้นที่เสี่ยงภัยฝนตกหนักครอบคลุมภาคใต้ทั้งหมดนะครับในรอบนี้ ท่านผู้ชมที่อยู่ในโซนภาคใต้เฝ้าระวังในส่วนของฝนตกหนัก ในจังหวัดต่อไปนี้นะครับหนึ่งประจวบคีรีขันธ์นะครับ หนึ่งประจวบคีรีขันธ์สองชุมพร สามระนองสี่พังงาห้าสุราษฎร์ธานีหกภูเก็ต เจ็ดกระบี่นะครับ แปดนครศรีธรรมราชเก้าตรังนะครับสิบพัทลุง สิบเอ็ดสตูลสิบสองสงขลา สิบสามปัตตานีสิบสี่ยะลาแล้วก็สิบห้านราธิวาสนะครับครอบคลุมทั้งหมดนะครับยกเว้นเพชรบุรีนะครับถ้านับเพชรบุรีเป็นภาคใต้ก็จะเป็นแค่จังหวัดเดียวที่ไม่ได้เสี่ยงฝนตกหนักวันนี้ เพราะฉะนั้นวันนี้น่าจะเป็นอีกวันหนึ่งที่ภาคใต้มีโอกาสที่จะเกิดฝนตกหนักใน เกือบทุกจังหวัดนะครับก็เป็นพื้นที่เสี่ยงฝนตกหนักที่ทาง กรมอุตุนิยมวิทยาได้ออกประกาศแจ้งเตือนนะครับทั้งนี้เนื่องจากในส่วนของเนี่ยนะครับร่องมรสุมพาดผ่าน ในส่วนของภาคใต้ตรงกลางภาคใต้พอดีส่งผลทำให้หลายพื้นที่ของภาคใต้เนี่ยมีฝนตกหนักนะครับ ยังคงต้องเฝ้าระวังนะครับ ในส่วนของพื้นที่เสี่ยง สิบหก จังหวัดนะครับ ฝนตกหนักต่อเนื่องมาหลายรอบแล้วนะครับยังต้องเฝ้าระวังต่อเนื่องในโซนภาคใต้ แล้วก็เมื่อมาดูในส่วนของคาดการณ์ฝนนะครับในช่วงบ่ายวันนี้ ในช่วงบ่ายวันนี้นะครับเดี๋ยวดู โมเดลที่ศูนย์พยากรณ์อากาศระยะกลางยุโรปได้จัดทำโมเดลฝนในช่วงบ่ายนี้นะครับ นี่นะครับก็จะเห็นว่า มีพื้นที่ที่มีโอกาสจะเกิดฝนนะภาคเหนือจะเป็นโซนเดิมนะครับแถว แม่ฮ่องสอนแถวเชียงใหม่นะครับ แม่ฮ่องสอนเชียงใหม่แถวนี่นะครับแม่เสรียงอมก๋อยนะครับขุนยวมของแม่ฮ่องสอนนะครับแม่แจ่มของเชียงใหม่ท่าสองยางตากนะครับแม่สอดจังหวัดตากอุ้มผางตากนะครับมีโอกาสที่จะเกิดฝนฟ้าคะนองสูงนะครับ กาญจนบุรีนะครับสังขบุรีทองผาภูมินะครับไซโยก สวนผึ้งก็จะเป็นราชบุรีเอ่อราชบุรีจะเป็นสวนผึ้งนะครับแล้วก็แถวอุทัยธานีรานสัก มีบ้านไร่นะครับมีโอกาสที่จะเกิดฝนนะครับในช่วงบ่ายนี้ เช่นเดียวกับโซนตะวันออกก็แถวปราจีนบุรีนะครับสระแก้ว อีสานก็จะเน้นในโซนอีสานล่างนะครับบุรีรัมย์สุรินทร์ศรีสะเกษอุบลราชธานีอำนาจเจริญนะครับโซนนี้ ส่วน ด้านนี้ก็จะเป็นเพชรบุรีประจวบคีรีขันธ์นะครับชุมพรระนองพังงากระบี่ภูเก็ตตรังสตูลสุราษฎร์ธานีนะครับ นครศรีธรรมราชตรังพัทลุงสงขลายะลานราธิวาสปัตตานีนะครับนี่คือช่วงบ่ายนะครับบ่ายโมงนะครับเดี๋ยวไปดูไล่ไปดูเรื่อยๆนะครับท่านผู้ชม ถ้าดูประมาณบ่ายสองนะครับนี่ก็ยังมีฝนเยอะนะครับแช่มาต่อเนื่องพอช่วงสี่โมงเย็นนี่นะครับก็จะมีกลุ่มฝนมากขึ้นนะครับในจุดเดิมเลยนะครับเนี่ย ค่อนข้างจะตกแช่ชัยปราการเชียงดาวของเชียงใหม่ไปแม่ฮ่องสอนนะครับแม่แจ่มเชียงใหม่ขุนยวมแม่ฮ่องสอนแม่เสรียงแม่ฮ่องสอนอมก๋อยเชียงใหม่ท่าสองยางแม่สอด พบพระอุ้มผางของจังหวัดตากนะครับลี้ลำพูนเนี่ยนะครับมีโอกาสจะเกิดฝน แถวพะเยาก็มีโอกาสที่จะเกิดฝนได้ในช่วงบ่ายแก่ๆนะครับ แล้วก็โซนภาคกลางนครสวรรค์อุทัยธานีนะครับ แถวกาญจนบุรีสังขละบุรีทองผาภูมิไซโยกนะครับอำเภอเมืองมีโอกาสจะเกิดฝนนะครับสวนผึ้งราชบุรีนครปฐมกรุงเทพมหานครและปริมณฑลนะครับมีโอกาสจะเกิดฝนพระนครศรีอยุธยา สระบุรีนะครับปากช่องโคราชลพบุรีโซนนี้มีโอกาสเกิดฝนนะครับปราจีนบุรีนครนายกฉะเชิงเทรา สระแก้ว ชลบุรีระยอง จันทบุรีตราดนะครับมีโอกาสจะเกิดฝนบุรีรัมย์นครราชสีมาสุรินทร์ศรีสะเกษอุบลราชธานีนะครับอำนาจเจริญมุกดาหาร มีโอกาสที่จะเกิดฝนในช่วงค่ำนี้นะครับก็เป็นในโซนอีสานตอนใต้เริ่มที่จะกลับมามีฝนนะครับในโซนอีสาน เพชรบุรีประจวบคีรีขันธ์นะครับทางด้านภาคใต้นะครับชุมพร ระนองนะครับภูเก็ต สุราษฎร์ธานีตรังกระบี่ นครศรีธรรมราชนะครับ หาดใหญ่สงขลายะลานราธิวาสปัตตานีนะครับมีโอกาสที่จะเกิดฝนตกในช่วง บ่ายถึงค่ำนี้นะครับท่านผู้ชมฝนเริ่มที่จะกลับมาเยอะอีกครั้งหนึ่งนะครับ ช่วงช่วงหัวค่ำนะครับดูช่วงประมาณช่วงเย็นนะครับ ช่วงเย็นก็โซนทางด้าน ภาคใต้ขออภัยนะภาคอีสานตอนใต้นะครับแถวอุบลราชธานีศรีสะเกษ อุบลราชธานีศรีสะเกษสุรินทร์บุรีรัมย์นะครับนครราชสีมานะครับปราจีนบุรี สระแก้วฉะเชิงเทรานะครับ จันทบุรีตราดมีโอกาสที่จะเกิดฝนตกหนักนะครับ พระนครศรีอยุธยานครสวรรค์หนองบัววิเชียรบุรีบำเหน็จนรงค์โซนนี้นะครับ ยังคงมีโอกาสเกิดฝนในช่วงบ่ายในช่วงค่ำนี้นะครับส่วนภาคใต้ก็ครอบคลุมทุกจังหวัดนะครับต้องเฝ้าระวัง เดี๋ยวจะพาทุกท่านมาอัปเดตอีกครั้งในช่วงหัวค่ำนะครับมาอัปเดตในส่วนของฝนจดในช่วงนั้น ตอนนี้ก็เป็นข้อมูลในช่วงบ่ายถึงค่ำวันนี้นะครับที่ต้องเฝ้าระวังนะครับขอบคุณข้อมูลจากทางกรมอุตุนิยมวิทยาขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่ติดตามรับชมเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ